หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยววันนี้ พาไปล่องเรือชมธรรมชาติ พิชิตยอดเขาหน่อ และขอพรศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครสวรรค์กันค่ะ สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยววันนี้เราอยู่ที่เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ประตูสู่ภาคเหนือค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งวัดสวยๆศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติสุดตระการตาค่ะ เดินทางมาถึงนครสวรรค์ทั้งทีต้องมาไหว้พระกันก่อนที่วัดคีรีวงศ์ซึ่งด้านบนยอดเขาเป็นที่ตั้งของพระจุลามณีเจดีย์ปูชนียสถานสำคัญ และเป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครสวรรค์มีด้วยกัน4ชั้นค่ะชั้นแรกวัดจัดให้สำหรับจุดธูปเทียนบูชาพระ ส่วนชั้นที่2และ3เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง12ราศีและพระพุทธรูปปางต่างๆค่ะเดินมาถึงชั้นที่ 4 จะพบกับเจดีย์ทรงระฆังองค์เล็กภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ประดิษฐานอยู่กลางเจดีย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาสักการะกันค่ะ ใกล้กับพระจุลามณีเจดีย์ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรแวะนะคะ อย่างที่หอชมเมืองนครสวรรค์มีลักษณะเป็นอาคารสูง 32 เมตร ขึ้นมาด้านบนจะสามารถมองเห็นทัศนียภาพ และบริบทภาพรวมของเมืองนครสวรรค์ได้แบบ 360 องศา ใครที่ไหว้พระเสร็จแล้วอย่าลืมมาที่หอชมเมืองต่อนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ หนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คเมื่อมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ต้องแวะมา คือที่พาสารแห่งนี้ค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมเชิงสัญลักษณ์ มีลักษณะคดเคี้ยวเหมือนสายน้ำ สื่อถึงการรวมตัวกันของแม่น้ำหลักสี่สาย คือปิง วัง ยมและน่าน ที่มาบรรจบกันจนเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านปลายของพาสารจะมีหมุดสัญลักษณ์กม.0 ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันค่ะ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพาสาร คือศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า 155 ปี และต้นกำเนิดของประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนั่นเองค่ะ
ครับศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมแควใหญ่ปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นศาลเจ้าที่ มีความศักดิ์สิทธิ์จากนายหงเปียวแซ่ผู่ซึ่งท่านได้นำระฆังประวัติศาสตร์ในตั้งแต่ปี 2413 ศาลเจ้าแห่งนี้ประกอบด้วยองค์เจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่สวรรค์เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อสามตาซึ่งให้พวกเราได้ขอพรอันได้แก่ในเรื่องของการทำมาค้าขายการขอพรให้เจริญรุ่งเรืองถ้าเป็นเรื่องราชการก็ให้ขอพรจากองค์เจ้าพ่อกวนอูเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นนะครับเราไม่มีเสาร์อาทิตย์เราเชิญชวนที่จะมาร่วมกันศรัทธาและขอพรจากองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเราครับ
นอกจากนี้ที่นครสวรรค์ยังมีศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งนะคะ อย่างที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา เดิมเรียกว่าเจ้าแม่ทองสุข หรือเจ้าแม่ลำดวน ผู้คนมักนิยมมาขอพรในเรื่องโชคลาภและด้านค้าขายค่ะ และนี่คือศาลเจ้าพ่อมังกรทอง โดยมีความเชื่อกันว่าหากมาไหว้ขอพรจะทำให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่ง นิยมขอพรเรื่องบุตรจะทำให้มีบุตรที่เลี้ยงง่าย สุขภาพแข็งแรง และเติบโต ปราศจากพยันตรายค่ะ จากศาลเจ้าจีนเรามาที่วัดไทยกันบ้างนะคะ ที่วัดศรีอุทุมพร หรือวัดหลวงพ่อจ้อย เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพค่ะ ทางวัดได้เก็บสรีระสังขารไว้ในมณฑปเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ นอกจากนี้ยังมีอุโบสถลอยฟ้าเสาร้อยต้นที่ตกแต่งอย่างสวยงามด้วยกระเบื้อง และเครื่องเบญจรงค์นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยที่สายบุญห้ามพลาดเลยค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากนะคะ ก็คือที่บึงบรเพชรค่ะ ที่นี่เป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ครอบคลุมถึง 3 อำเภอ มีการบริหารจัดการเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกอพยพนานาชนิด รวมถึงจระเข้น้ำจืดที่นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปได้อย่างใกล้ชิดค่ะ และยังมีเรือของชาวบ้านไว้บริการสำหรับคนที่อยากล่องเรือชมนก และทุ่งดอกบัวแดงนะคะ
บึงบรเพชรแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่รัชกาลที่ 7 พระราชทานให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับมีพื้นที่ประมาณ 130,000 กว่าไร่นะครับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของบึงบรเพชรก็เป็นทุ่งบัวแดงนะครับทุ่งบัวแดงเนี่ยความงามก็จะมีในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราคมนะครับแล้วก็มาดูนกอพยพแล้วก็มาดูวิถีของชาวบ้านที่หาปลาในตอนเช้าแล้วก็ปัจจุบันที่จะค่อนข้างมาเยอะมากก็คือมาดูจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดก็จะมีเจ้าด่างนะครับยาวประมาณ3เมตรกว่าเกือบ4เมตรเนี่ยนะครับเป็นตัวเด่นแล้วก็จะมีลูกๆเขานะครับก็อยู่ตามธรรมชาติถ้าเรือดูนกเนี่ยนะครับก็คิดเป็นชั่วโมงปัจจุบันเนี่ยชั่วโมงละ600 บาท ในส่วนที่2คือเป็นเรือหัวดาบในการที่ไปดูทุ่งทะเลบัวแดงเนี่ยนะครับก็จะคิดนักท่องเที่ยวท่านละ100 บาทตอนนี้เราก็กำลังทำที่นี่ไปสู่เรียนรู้นะครับในเรื่องของวัชพืชที่ท่านเห็นลอยน้ำอยู่เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นตะกอนทับถมเราเก็บมาเป็นปุ๋ยในการปลูกพืชผักสวนครัวด้วยนะครับเพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนด้วยมิตรไมตรีอันที่อยากจะให้ทุกคนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาเที่ยวดูระบบพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือบึงบรเพชรแห่งนี้ครับ
รอบๆบึงบรเพชรมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งค่ะหนึ่งในนั้นคืออาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พันธุ์ปลาน้ำจืดที่รวบรวมไว้กว่า 100 ชนิด ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหายากที่ใกล้สูญพันธุ์ไฮไลท์คืออุโมงค์ปลาขนาดใหญ่ความยาวกว่า 24 เมตร มีทั้งกระเบนตัวใหญ่และปลาตัวยักษ์ว่ายโชว์ไปมาช่วยสร้างความเพลิดเพลินแก่เหล่านักท่องเที่ยวไม่น้อยค่ะ และใครกำลังมองหาขนมโมจิอร่อยๆซื้อฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านต้องมาที่นี่เลยนะคะเขาเป็นเจ้าแรกที่ริเริ่มการทำขนมโมจิค่ะในร้านยังมีของฝากอื่นๆอีกมากมายเรียกว่ามาที่เดียวมีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ของเราจะเป็นเจ้าแรกที่เริ่มทำขนมโมจิขึ้นมาครับ แต่เมื่อก่อนจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ เมื่อก่อนเราจะใช้ขนมชื่อว่าขนมเปี๊ยะนมข้นหวาน เราแตกต่างจากที่อื่นไง ตอนนี้ของเราเนี่ยยังใช้พนักงานหรือใช้คนในการปั้นยังเป็น handmade อยู่ ให้ถั่วไข่เค็มเนี่ยของจันทร์สุวรรณจะเป็นไข่เป็นซีกๆรสชาติของทางจันทร์สุวรรณโมจิจะหอมและก็นุ่มครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมาเที่ยวนครสวรรค์นะครับ แล้วอย่าลืมแวะเวียนมาซื้อขนมของร้านจันทร์สุวรรณโมจิด้วยนะครับ
มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะคะใครที่ยังมีแรงเหลือและชอบความท้าทายต้องมาที่นี่เลยค่ะเขาหนอลักษณะเป็นภูเขาหินปูนด้านบนมีจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวต้องพิชิตบันไดกว่า 700 ขั้นบางช่วงมีความชันราว 90 องศาเมื่อขึ้นมาถึงยอดเขาไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมทำก็คือการถ่ายรูปคู่กับธงชาติเสมือนกับเป็นผู้พิชิตยอดเขานั่นเองค่ะและด้านบนมีรอยพระพุทธบาทให้ไหว้ขอพรกันอีกด้วยนะคะเผลอแป๊บเดียวนะคะพระอาทิตย์ก็ค่อยๆลับขอบฟ้าแล้วค่ะเรามาปิดทริปกันกับแสงสุดท้ายบนยอดเขาหน่อดีกว่านะคะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย